ทริปครอบครัวเพื่อสวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ เราเดินทางจากห้วยยอดไปยังสิงคโปร์ค่ะ เดินทางโดยรถ Fortuner GR Sport ที่พ่อบอยขับคนเดียวรวมการเดินทางทั้งสิ้นประมาณ 2,500 กว่ากิโลกันเลย เบ็ดเสร็จค่าน้ำมันประมาณ 6-7,000 บาทนะคะ รถของเราเติมน้ำมันดีเซลยูโรไฟค่ะ นี่น้องเชอแตมถึงที่พักแล้วนะคะ น้องเชอแตมตอนอายุ 4 ขวบและก็นี่แม่นะคะ นี่เป็นอาหารเช้าของโรงแรมเราอยู่กันที่เลโก้แลนด์นี่เลยค่ะทุกคน ที่นี่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ สนุกและ happy มากนี่เป็นเส้นทางระหว่างเข้าไปในกัวลาลัมเปอร์นะคะ พ่อบอยขับรถเก่งมากและพวกเราก็มีความสนุกสนานกันตลอดการเดินทางเลยค่ะ เราพักที่ KL 1 คืนนะคะ เพื่อเดินทางต่อไปยังยาโฮบารูนั่นเอง และก็ต่อไปที่วูดแลนด์เพื่อเข้าไปยังเกาะเซนโตซาซึ่งเป้าหมายของเราจะอยู่ที่ Universal Studio นะคะ เพื่อพาน้องเชอแตมไปนะคะ นี่เราเติมน้ำมันระหว่างทางค่ะ เราก็เล่นเกมกันไปเรื่อยๆ เราถึงเลโก้แลนด์แล้วที่นี่คุ้มค่าและเด็กๆสนุกและไม่เหนื่อยเลยนะคะ พี่โตโต้ซื้อสายไหมมาให้น้องเชอแตม พี่โตโต้สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็จะมีพี่กาฟิลคอยช่วยเหลืออยู่เป็นระยะระยะค่ะ ทุกอย่างตื่นตาตื่นใจนะคะ แม้แต่ลิฟต์ที่ขึ้นไปยังโรงแรมนี่เลยเราก็คีบตุ๊กตาทุกที่เลยพ่อบอยใจป้ำมากๆนะคะให้เราคีบตุ๊กตาและใจป้ำอีกเรื่องคืออาหารการกินที่เก็บสุดเกือบทุกมื้อเลยนะคะ ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ พี่โตโต้สนุกมากเพราะว่าได้ทำจัดการอะไรเองด้วยตัวเองหลายอย่างเลยที่อยากจะทำนะคะ เราก็ทานกันจุบจับจุบจับนะคะ พี่โตโต้ก็เรียกแคชเชียร์ไปเช็คบิลนะคะ น้องเชอเต็มก็ได้ลาบูบูจากการคีบของป๊าป๊าเราหมดไปเท่าไหร่กับการคีบตุ๊กตาน่าจะพอๆกับค่าน้ำมันรถกันเลย นี่เป็นบรรยากาศบนรถไฟฟ้าช่วงปีใหม่ที่สิงคโปร์นะคะ นี่ทุกคนเราก็มาที่จุดแลนด์มาร์คเมอร์ไลออนค่ะ พาเด็กๆมาถ่ายรูปกัน และ Universal ที่เราไปเที่ยวกันค่ะบรรยากาศเดินเล่นที่สิงคโปร์นะคะ อากาศสบายๆนะคะ ฝนไม่ตก ซึ่งเราก็พกร่ม พกเก้าอี้ พกพัดลมทุกอย่างมาพร้อมเลย ดูเหมือนคนจะหนาแน่นเกือบจะทุกที่นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เราเดินทางกันทั้งหมด 6 วัน 5 คืนค่ะ ประตูทางเข้า Universal ค่ะ แล้วก็นี่เป็นการแสดง น้องเชอเต็มก็ลุกขึ้นเต้นด้วยนะ ฝรั่งข้างหลังเข้ามาถามแม่เลยว่าแม่ใช้เว็บอะไรเอ่ย แม่ใช้แอปพลิเคชัน Universal Studio นี่เลยเรามาทานอาหารกันนะคะ เล่นกัน เอ๊ะ ขอคิดก่อนนะ น้องเชอแตมบอก และนี่คืออาหารไทยในสิงคโปร์นะคะ ราคาค่อนข้างสูงแต่ก็อิ่มท้องนะคะ นี่เลยเครื่องเล่นที่เราไปเล่นกันแบบที่น้องเชอแตมก็เล่นได้ด้วยนะคะ สำหรับการใช้แอปพลิเคชัน Universal Studio ของสิงคโปร์ก็ดีมากนะคะ ช่วยลดเวลาของเราได้ นี่เป็นน้ำที่แม่ชอบนะคะ น้องเชอแตมนั่งรถค่ะ เราเดินทางด้วย Easy Link ด้วยบัตร Easy Link นะคะ และระหว่างทางแม่ก็กินตลอดเวลาเลยค่ะ เก็บภาพสวยๆของน้องเชอแตมตอน 4 ขวบเอาไว้นะคะ พี่กาฟิลม.3 และน้องโตโต้ป.5 กำลังจะขึ้นป.6 แล้ว นี่เส้นทางนะคะ เส้นทางระหว่างยาโฮบาลูนะคะ ไปยังปีนังนะคะ เป้าหมายของเราอีกที่คือปีนัง แล้วเราก็ผ่านเส้นทาง ที่อีโปนะคะ เรานั่งรถกันแบบผ่อนคลายนะคะ แต่พ่อบอยอาจจะเหนื่อยบ้าง ระหว่างทางก็ซื้ออาหารกินกัน นี่โอเด้งกันอีกแล้ว สำหรับน้องเชอแตมถ้าเหนื่อยก็มีพี่เลี้ยงเยอะเลย พี่กาฟิลอุ้มหน่อยอีกแล้วค่ะ แล้วก็มาซื้อช็อกโกแลตซึ่งเป็นของฝากกันนะคะ คีบตุ๊กตากันอีกแล้ว รอบนี้ไม่ได้เน้นช้อปปิ้ง แต่นู่นพ่อบอยทำอะไรจ๊ะ อ๋อ ลูกสาวทำอะไรตกลงไป นี่เลยทุกคนบรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ ที่พักที่ปีนังเราพักใกล้ๆกับทะเลนะคะ แล้วเราก็เดินเล่นกัน ตอนนี้กำลังเดินไปทานอาหารเช้านะคะ ที่นี่ปีนังค่ะ เรามาพักปีนังก่อนที่จะกลับมาห้วยยอดนะคะ ซึ่งปีนังกับห้วยยอดห่างกันประมาณ 5-6 ชั่วโมง นั่งรถกลับบ้านสบายเลยค่ะ เราช้อปปิ้งก่อนด้วย เส้นทางประมาณ 300 กิโลได้มั้งคะ ขากลับเราแวะที่คาร์นิวัลมอลล์ก่อนกลับด้วยนะคะ นี่เราซื้อของฝากของกินนะคะ นี่เป็นเส้นทางระหว่างขากลับนะคะ วิวสวยมาก ขากลับเติมน้ำมันเต็มถัง 850 บาท กลับถึงห้วยยอดอย่างปลอดภัยจ้า